คนที่เสียชีวิตเนี่ยถูกยิงหนึ่งในสองเนี่ยเป็นภรรยาของตำรวจยศพันตำรวจโท
เฮ้ย
แล้วมือปืนที่ก่อเหตุ
คนเราสมัยนี้เนาะ
คือพันตำรวจโทสามีเนี่ย
จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ
ลักษณะก็คือยิง
มีแต่ข่าวฆ่ากันตายไม่เว้นแต่ละวันเลย
ตัวเองอายุสี่สิบห้าปีแล้วก็ยิงผู้ชายอีกคนที่นั่งกินกาแฟอยู่กับภรรยาอายุห้าสิบเก้าปีขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อนะคะ ลักษณะคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่ายิงฝ่ายชายก่อนนะคะจากนั้นก็หัน
เอา มาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ยหึ มานี่มานี่ เออ เออ อ่ะอย่างนี้นะอืม เออ เอาเฮ้ย ไป บอกให้ไป อย่ามาขี้มาเยี่ยวแถวนี้นะเว้ย ยัง ไป กูเตะกิ้งเลยนี่ นี่ไป
มานี่มานี่มามาริโอมา
อืม
โวยวายอะไรครับฮะพี่โวยวายอะไรหมามันยังไม่ทันได้ขี้เลย
รอให้มันขี้ยังไงฮะก็เห็นอยู่นี่ไงถ้าไม่เห็นป่านนี้มันขี้ไปแล้ว มองอะไรหมา
โอ้โห ทะเลาะกับหมาได้ด้วยเจริญนะฮะ
ทะเลาะคนก็ได้เว้ย
อ่ะแล้วจะเอาวะ
กวนใช่ไหม
ไม่ได้กวน
เอาเปล่า
ก็เอาดิ
ฮะ
ให้ก็เอา
ได้ได้งั้นมึงรออยู่ตรงนี้นะ
เออรีบไปรีบมาแล้วกัน คนบ้าเลยทะเลาะกับหมานะ
เฮ้ย กูนั่งหมาเลยดีไหมฮะ
พี่พี่ใจพี่ใจเย็นก่อนดิ
ใจเย็นอะไรเมื่อกี้ยังกวนอยู่เลยไม่ใช่เหรอฮะ
ก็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 คุยกันก็ได้
มึงตาย เมื่อกี้ยังช่วยชีวิตมดอยู่เลยนี่ แล้วมึงยุ่งอะไรด้วยวะ ฮะ จิตใจทำไมโหดร้ายจังอะฮะ เรื่องแค่เนี้ยถึงกับต้องฆ่าเขาเลยเหรอ ก็มันโกรธนี่หว่า มึง สังคมทุกวันเนี้ยมันก็แย่พออยู่แล้วไม่เห็นต้องฆ่ากันเลย รู้จักศีลข้อที่หนึ่งหรือเปล่ารู้เว้ย กูอะชาวพุทธ ศีลข้อที่หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณีละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ได้ เฮ้ย เนี่ยเหรอชาวพุทธ รู้ว่าผิด แต่ก็ยังทำ ชีวิตใครใครก็รัก ไม่เห็นต้องฆ่ากันแกงกันเลยฮะ
ปรบมือให้นักแสดงของเรา